ตอนที่ 2107 ขวางข้าทำไม เสี่ยวเฉิงคำรามเสียงดังด้วยแววตาโหดเหี้ยม ใครก็ตามที่ขัดขวางไม่ให้เขาช่วยเหลือหยางเซียวล้วนแล้วแต่เป็นศัตรู หลิงฮั่นยิ้มอย่างไม่แยแสและกล่าว มาคุยกันก่อน คุยงั้นเหรอ ข้าไม่มีเรื่องอันใดต้องคุยกับเจ้า เสี่ยวเฉิงกล่าวด้วยท่าทีดุร้าย หากยังไม่หลบไปข้าจะสังหารเจ้าด้วยอีกคน เจ้าฝึกฝนรูปแบบบ่มเพาะพลังที่แตกต่างมานานเท่าไหร่แล้ว หลิงฮั่นกล่าวด้วยท่าทางเรียบง่ายราวกับเป็นมิตร ไสหัวไป เสี่ยวเฉิงลงมือจู่โจมหลิงฮั่น หลิงฮั่นสะบัดมือลวกๆพร้อมกับการโจมตีของเสี่ยวเฉิงได้สลายหายไปในทันที แน่นอนว่าเสี่ยวเฉิงไม่ได้หยุดเพียงแค่นั้น เขาโจมตีอย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ไม่ว่าจะทำอย่างไร เขาก็ไม่อาจจะฝ่าการป้องกันของหลิงฮั่นไปได้ และต้องใช้พลังไปอย่างสูญเปล่า หูนิ้วเริ่มทนไม่ไหว นางกระโดดเข้ามา แล้วคว้ามือไปกำลำคอของอีกฝ่ายในทันที เพียงแค่ถูกเหวี่ยงร่างไปไม่กี่ครั้ง เสี่ยวเฉิงก็หมดสติ เสี่ยวเฉิงดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกตะลึง ที่แท้คนเหล่านี้ก็แข็งแกร่งถึงขนาดนี้ โชคดีที่มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นก่อน เพราะไม่อย่างนั้นแล้วหากดันเป็นเขาที่เผชิญหน้ากับหลิงฮั่น เขาคงตายไปแล้ว เมื่อหลิงฮั่นมองไปยังหยางเซียว เขาก็ยื่นมือออกไปพร้อมกับโคจรแก่นกำเนิดนิรันดร์พฤกษาเพื่อกำราบพิษในร่างกายของอีกฝ่าย พลังบ่มเพาะของเขาเหนือกว่าพี่ชายจวินหลายขุม การใช้อำนาจของแก่นกำเนิดนิรันดร์พฤกษากำราบพิษจึงไม่ใช่เรื่องยากเย็นอะไร เจ้าเป็นใครกันแน่หยางเซียวกลับมาอ้าปากพูดได้อีกครั้งและรีบถามคำถามที่เขาสงสัยมากที่สุดออกไป คนเหล่านี้จะเป็นญาติของหลินเจี้ยนเสวียนไปได้อย่างไร เรื่องแบบนี้คงมีเพียงแค่เฉินซวงซวงเท่านั้นที่จะเชื่อ หลิงฮั่นตบเข้าไปยังใบหน้าของหยางเซียวและยิ้ม ตอนนี้คนที่ตั้งคำถามคือข้า ไม่ใช่เจ้าที่เป็นคนถามข้า เจ้าเข้าใจหรือเปล่า แม้น้ำเสียงของเขาไม่ได้ฟังดูข่มขู่แต่จิตใจของหยางเซียวกลับรู้สึกหวาดผวา เข้าใจแล้วหยางเซียวพยักหน้าตอบรับอย่างรวดเร็ว ดีมาก ถ้าอย่างนั้นก็พูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเจ้าเมื่อไม่กี่วันก่อนดีกว่า หลิงฮั่นกล่าวอย่างไม่แยแส หยางเซียวลังเลเล็กน้อยแต่ด้วยความหวาดกลัวจากสายตาแห่งความตายของหลิงฮั่นเขาจึงรีบบอกเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในไม่กี่วันก่อนทั้งหมดออกไป เจ้าคนบัดซบเฉินซวงซวงเกรี้ยวกราดเป็นอย่างมากบุรุษไร้ยางอายผู้นี้คิดจะหลอกลวงและวางยานางอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นขอให้จักรพรรดินีช่วยระงับอารมณ์ของเฉินซวงซวงเอาไว้ก่อน เพราะเรื่องที่เขาต้องการจะรู้ในวันนั้น หลังจากที่ร่างวิญญาณของเขาจากไปมันมีอะไรเกิดขึ้นกันแน่ ด้านล่างเมืองเล็กๆแห่งหนึ่ง มีรูปปั้นหินตั้งอยู่ ขอเพียงแค่อธิษฐานกับรูปปั้นนั้นก็จะรับพรวาสนาอย่างนั้นหรอ หลิงฮั่นพึมพำสถานการณ์แบบนี้มันเหมือนกับที่เกิดขึ้นบนเกาะร้างเลย อันดับแรกคือจะใช้พลังที่ได้รับมาอย่างง่ายดายในการหลอกล่อผู้คน และเมื่อใดที่มีคนติดกับคนพวกนั้นก็จะถูกดึงตัวจากรูปแบบการบ่มเพาะพลังของสวรรค์และโลกแห่งนี้ และย้ายไปอีกฝั่ง คนที่สองคือสวงซื่อผู้นี้ไม่ใช่ธรรมดาเลย อีกฝ่ายตั้งใจจะกัดกร่อนตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์อย่างช้าๆ ผ่านอย่างเสี่ยว หลังจากกาลเวลาผ่านไปหลายยุคหลายสมัย ต่อให้เป็นขุมอำนาจระดับราชานิรันดร์ขั้น 8 ก็อาจจะถูกพลิกผันในชั่วข้ามคืน ความมืดที่คลืบคลานไปถึงนิกายยักษ์ใหญ่ อย่างตำหนักสวรรค์ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ซึ่งภัยอันตรายนี้เกินกว่าความคาดหมายของหลิงฮั่นไปมาก หลิงฮั่นสะบัดมือปลดปล่อยเปลวเพลิงอย่างไร้ที่สิ้นสุดออกมา เผาร่างของหยางเซียวให้กลายเป็นขี้เถ้าในพริบตา เจ้าสังหารเขาทำไม เฉินซงซวงเอ่ยถามด้วยใบหน้ามึนงง แล้วจะปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่ทำไม หลิงฮั่นยิ้มตอบ ไปหาหัวหน้ากลุ่มอันธพาลกันเถอะ ข้าหวังว่าคราวนี้พวกเราจะจับปลาตัวใหญ่ได้ แต่พูดก็พูดเถอะเวลานี้ เสี่ยวกู่หายหน้าไปไหนกัน กลุ่มของพวกเขามุ่งหน้าไปยังเมืองเล็กๆที่เป็นเป้าหมาย หลิงฮั่นเคยมาที่นี่แล้วครั้งหนึ่งจึงคุ้นชินกับเส้นทางที่ทำให้เขามาถึงได้ในเวลาไม่นาน หลิงฮั่นสะบัดมือโยนร่างของเสี่ยวเฉิงถลายไปตามถนนของเมือง ในชั่วพริบตาสายตาของชาวเมืองก็จดจ้องมายังหลิงฮั่นด้วยแววตาที่ไม่เป็นมิตร ไปบอกให้หัวหน้าพระเจ้าโผล่หัวออกมา หลิงฮั่นกล่าวอย่างไม่แยแส <laughs> คนบ้าที่ใดกล้ามาทำตัวกร่างในเมืองนี้ พร้อมกับสาวงามกัน ช่างรนหาที่ตายเสียจริง ใครบางคนในเมืองระเบิดเสียงหัวเราะออกมา หลิงฮั่นดีดนิ้ว ปราณดาบปรากฏขึ้นและพุ่งทะลวงออกไป ทันใดนั้น โลหิตก็ไหลทะลักขึ้นสู่ท้องฟ้า พร้อมกับศีรษะของชายเมื่อครู่ ได้หลุดออกจากบ่า ขาของเขาค่อยๆอ่อนแรงลง และร่างก็ล้มลงบนพื้นจนฝุ่นควันกระจาย ตายแล้ว บรรยากาศของเมืองกลายเป็นเงียบสงัดอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่เสียงเอะอะอันเกรี้ยวกราดจะดังสนั่นไปทั่ว คนนอกกล้ามาบุกถิ่นของพวกเขา และสังหารยั่วยุกันซึ่งหน้าเลยอย่างนั้นหรอ ฆ่าหมอนั่น แล้วจับสตรีของมันมาข่มเหง ทุกคนพุ่งทะยานร่างออกมาพร้อมกับกวัดแกว่งดาบเข้าใส่หลิงฮั่น หลิงฮั่นยกมือขึ้นและสะบัด ปราณดาบนับร้อยก็พุ่งทะยานออกไปปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า และเมื่อคลื่นแสงจากปราณดาบสลายหายไป ที่บริเวณถนนของเมืองก็ไม่มีร่องรอยของสิ่งมีชีวิตปรากฏอยู่อีกต่อไป หลิงฮั่นก้าวเดินมุ่งหน้าต่อ อันที่จริงเขาก็รู้อยู่แล้วว่าสวงซื่ออาศัยอยู่ที่ใด แต่แค่เขาไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจะอยู่ที่นั่นในตอนนี้หรือไม่ คนจำนวนหนึ่งรีบรุดหน้าจากประตูมาขวางทางพวกเขาทันที เนื่องจากสวงซื่อได้ยืนรอพวกเขาอยู่ที่ประตูทางเข้าแล้ว ข้าคือสวงซื่อ ยินดีที่ได้พบเจ้า สวงซื่อกล่าวทักทายอย่างสุภาพ ซึ่งดูไม่สมกับร่างกายใหญ่โตของตนเองเลยแม้แต่น้อย ไม่รู้ว่าข้าไปล่วงเกินอะไรพวกเจ้าเอาไว้พวกเจ้าถึงได้ลงมือกับคนของข้าอย่างโหดเหี้ยมเช่นนี้ หลิงฮั่นยิ้มและกล่าว ก็แค่เห็นแล้วรกหูรกตาก็เลยลงมือเท่านั้นเอง จำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยอย่างนั้นหรอ ช่างเป็นคนที่น่าหงุดหงิดยิ่งนักสวงซื่อระเบิดเสียงหัวเราะในระหว่างนั้นชายวัยกลางคน7คนก็ปรากฏตัวอย่างรวดเร็ว โดยที่คน3คนอยู่ด้านซ้ายของหลิงฮั่นและ4คนอยู่ด้านขวา ข้าเองก็เห็นพวกเจ้าแล้วก็รกหูรกตาเหมือนกัน เพราะงั้นก็ขอฆ่าพวกเจ้าทั้งหมดเลยก็แล้วกัน สีหน้าของเขาก็กลายเป็นโหดเหี้ยม ทันทีที่สิ้นคำพูด ชายวัยกลางคนทั้ง7ก็ลงมือโจมตีสังหารหลิงฮั่นพร้อมกัน ทั้ง7คนที่เป็นเสาหลักของกลุ่มอันธพาล พวกเขาทุกคนล้วนเป็นปรมาจารย์ระดับตัดวิญญาณหยาง เมื่อพวกเขาทั้ง7ร่วมมือกันย่อมสามารถคว้าชนะศัตรูได้อย่างแน่นอน หลิงฮั่นยกมือขึ้นอย่างไม่แยแส คลืนอำนาจแห่งกฎเกณฑ์ถูกแปรสภาพกลายเป็นเล่มดาบคมกริบ และพุ่งเข้าใส่คนทั้ง7คน เพียงแค่ชั่วพริบตา ร่างของทั้ง7ก็ลงไปนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้น และบรรยากาศก็กลับมาสงบนิ่งอีกครั้ง พี่ชาย หากมีอะไรก็ขอให้พูดออกมา ใบหน้าอันเกรี้ยวกราดของซวงซื่อจู่ๆก็หายไป เพียงแต่ทันใดนั้นเอง จู่ๆคลื่นแสงสีดำก็ส่องสว่างออกมาจากหน้าอก และพุ่งเข้าใส่หลิงฮั่น คลื่นแสงสีดำนี้ไม่ได้มีอำนาจในกฎเกณฑ์ผสานเอาไว้เลยแม้แต่น้อย ราวกับว่ามันมีอำนาจในกฎเกณฑ์เฉพาะตัวเองที่ไม่ได้มีอยู่ในโลกนี้ หลิงฮั่นยื่นมือออกไป พริบ คลื่นแสงสีดำก็หยุดนิ่งอยู่กับที่ เบื้องหน้าของเขาไม่สามารถทะลวงผ่านเข้ามาได้ อำนาจแห่งความมืด เขากล่าวเสียงเบาและมองไปยังซวงซื่อด้วยแรงกดดันที่หนักหน่วงราวกับขุนเขา ซวงซื่อเค้นเสียงด้วยสีหน้าซีดเผือด เหตุใดพลังของอีกฝ่ายถึงได้แข็งแกร่งขนาดนี้ พลังบ่มเพาะของอีกฝ่ายคือตัดวิญญาณหยินซึ่งเขาเองก็เช่นกัน แถมเขาก็ยังใช้ทักษะลับเพื่อหยิบยืมอำนาจแห่งดวงวิญญาณนิรันดร์มาใช้แล้วด้วย อย่างน้อยการโจมตีที่ไม่คาดฝันเมื่อครู่ก็น่าจะได้ผลแท้ๆ เจ้าบอกมาว่าใครอยู่เหนือเจ้า หลิงฮั่นเอ่ยถาม พี่ชาย นายท่านซื่อผู้นี้ชื่นชอบแต่เพียงสตรี และไม่ชอบบุรุษคนใดที่มาอยู่เหนือด้านบน สวงซื่อกล่าวหยอกล้อหลิงฮั่น หลิงฮั่นยกมือขวาขึ้น พร้อมกับสะบั้นปราณดาบออกไป ในชั่วพริบตาสวงซื่อก็สูญเสียแขนไปในทันที เมื่อสวงซื่อโดนตัดแขนเขาก็ร้องอย่างโหยหวน ตอนที่ 2108 ใครที่อยู่เหนือเจ้า หลิงฮั่นเอ่ยถามอีกครั้ง น้ำเสียงของเขาแม้จะดูเรียบง่าย แต่กลับมีความอาฆาตเล็กน้อยแฝงอยู่ เขาไม่มีทางใจอ่อนกับศัตรู โดยเฉพาะกับผู้ฝึกตนรูปแบบบ่มเพาะที่แตกต่าง ที่จะนำพาความล่มสลายมาสู่ดินแดนเซียนแห่งนี้สวงซื่อที่มีท่าทีกระอักกระอ่วนก็ได้แต่ปิดปากแน่นไม่กล่าวอะไร หลิงฮั่นครุ่นคิดชั่วครู่ก่อนจะกล่าว งั้นก็คงต้องระเบิดรูทวารของเจ้าอย่างเดียวแล้วล่ะนะสวงซื่อหวาดผวาเมื่อได้ยินอย่างนั้น ในหมู่ความทรมานทุกรูปแบบ รูทวารคือส่วนหนึ่งที่เขาไม่อาจจะต้านทานความเจ็บปวดได้ไหว เพียงแค่คิดถึงผลลัพธ์ที่จะตามมา หากทรยศขุมอำนาจมืด ร่างกายของเขาก็จะหวาดผวาและเลือกที่จะปิดปากเงียบต่อไป ให้นิ้วจัดการเอง หูนิ้วรุดหน้าขึ้นมาและทุบตีสวงซื่อ จนใบหน้าปูดบวมเหมือนหมู แต่ถึงแม้ว่าสวงซื่อจะร้องโอดครวญอย่างเจ็บปวดแค่ไหน เขาก็ไม่ปริปากสารภาพออกมาแม้แต่คำเดียว ไม่มีประโยชน์สวงซื่อกล่าวด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงห้วงจิตวิญญาณของข้าถูกผนึกเอาไว้ ตราบใดที่ข้าเอ่ยถึงสิ่งที่ไม่ควรจะเอ่ยห้วงจิตวิญญาณของข้าก็จะพังทลายลงทันที อย่างนั้นหรอ แน่นอนว่าหลิงฮันไม่เชื่อ เขาทาบมือกับหน้าผากของสวงซื่อและชี้นำสัมผัสสวรรค์เข้าไป แปลกมาก เขารับรู้ได้อย่างรวดเร็วว่าห้วงจิตวิญญาณของสวงซื่อถูกผนึกเอาไว้จริงๆ ภายในห้วงจิตวิญญาณของอีกฝ่ายมีเส้นพลังงานสีดำเคลื่อนที่ไปมาอยู่ ซึ่งเส้นพลังงานนี้ได้ปลดปล่อยความเป็นปฏิปักษ์ต่อสวรรค์และโลกของโลกนี้ออกมา เส้นพลังงานสีดำนี้ทรงพลังเป็นอย่างมาก ถึงแม้พวกมันจะมีจำนวนอยู่เพียงไม่กี่เส้น แต่ก็สามารถเป็นภัยคุกคาม ที่จะสามารถบดขยี้สัมผัสสวรรค์ของหลิงฮันได้ทำให้เขาไม่กล้าลงมือผลีผลาม แต่จะปล่อยซวงซื่อไปง่ายๆอย่างนั้นน่ะหรอ การจะจับปลาตัวใหญ่เช่นนี้ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะเกิดขึ้นบ่อยครั้ง เพราะงั้นหลิงฮันจึงต้องรีดเค้นข้อมูลที่มีประโยชน์มาให้ได้ หรือจะลองใช้แก่นกำเนิดสวรรค์และโลกต่อต้านดี หลิงฮันโคจรพลังในใจ และอำนาจของแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกก็ถูกกระตุ้นเข้าสู่ร่างกายของสวงซือ สวงซือส่งเสียงโอดครวญออกมาทันที คลื่นแสงสี่สีได้ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขา และพุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า ราวกับเป็นแท่งเสาที่เชื่อมต่อกับสวรรค์ เมื่อถูกควบคุมโดยอำนาจของแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกทั้งสี่ ชีวิตของสวงซื่อก็ตกอยู่ในสภาพที่ไม่รู้ว่าเป็นหรือตาย เพียงแต่หลิงฮั่นก็ไม่คิดจะแยแสอะไร ขอแค่อีกฝ่ายไม่ตายไปก่อนที่เขาจะได้รับข้อมูลที่มีประโยชน์ก็พอ ด้วยการช่วยเหลือของแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกสัมผัสสวรรค์ของหลิงฮั่นก็เริ่มจู่โจมห้วงจิตวิญญาณของสวงซื่อ เส้นพลังงานสีดำที่อยู่ภายในทำการโต้ตอบในทันที พวกมันแปรสภาพกลายเป็นคมมีด ดาบ และขวาน หลิงฮั่นใช้อำนาจของแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกทั้งสี่เข้าต่อกร ข้อได้เปรียบในการปะทะกันด้วยสัมผัสสวรรค์นั้นขึ้นอยู่กับระดับของเจตจำนงยุทธซึ่งแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกทั้งสี่ล้วนแล้วแต่มีพลังอยู่ในระดับราชานิรันดร์ สัมผัสสวรรค์ของหลิงฮั่นถูกปกคลุมไปด้วยคลื่นแสงทั้งสี่สีและทะลวงผ่านอุปสรรคจากเส้นพลังงานสีดำไปได้อย่างต่อเนื่อง เพียงแต่ถึงแม้สัมผัสสวรรค์จะสามารถทะลวงผ่านไปได้หลิงฮั่นก็ยังรู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากอยู่ดีที่การจะฝ่าฟันเส้นพลังงานสีดำเหล่านี้จำเป็นต้องใช้แก่นกำเนิดสวรรค์และโลกถึง4ชนิดพร้อมกันกล่าวคือพลังของคนที่ผนึกห้วงจิตวิญญาณของซวงซื่อเอาไว้จะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งอย่างมากที่จะจินตนาการถึงแน่นอนแต่ในขณะที่สัมผัสสวรรค์ของหลิงฮั่นกำลังจะเข้าถึงห้วงจิตวิญญาณของซวงซื่อเส้นพลังงานสีดำก็ราวกับรู้ว่าไม่อาจจะหยุดยั้งเขาได้มันจึงเปลี่ยนจากโจมตีเขาไปโจมตีห้วงจิตวิญญาณของซวงซื่อแทนไม่ดีแล้วหลิงฮั่นอุทานในใจและไม่อาจจะหยุดยั้งได้ทัน ห้วงจิตวิญญาณของซวงซื่อระเบิดออกมาอย่างไม่สามารถต้านทานได้บัดซบหลิงฮั่นพยายามคว้าเศษเสี้ยวความทรงจำของซวงซื่อเอาไว้ให้ได้มากที่สุดภายใต้การต่อต้านด้วยการกำเนิดสวรรค์และโลกทั้งสี่ทำให้สามารถกักเก็บความทรงจำบางส่วนเอาไว้ได้ เขตสงครามนิรันดร์บรรพกาลดูดซับแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกเจ้ามังกรทมิฬหลิงฮั่นพึมพำเศษเสี้ยวความทรงจำที่เขาเก็บรวบรวมได้นั้นมีน้อยมากแต่ก็มีบางส่วนที่เป็นส่วนสำคัญข้อมูลที่น่าตกตะลึงที่สุดก็คือการดูดซับแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกคือสิ่งที่เกิดมาด้วยเจตจำนงของสวรรค์และโลกและเป็นตัวแทนของอำนาจแห่งเต๋าอันยิ่งใหญ่ถ้าหากพวกมันถูกทำลายแล้วก็สวรรค์และโลกของโลกนี้จะเกิดความเสียหายครั้งใหญ่พริบหลิงฮั่นดึงสัมผัสสวรรค์ของตัวเองกลับมาจากห้วงจิตวิญญาณของซวงซื่อโดยที่ซวงซื่อในตอนนี้อยู่ในสภาพที่ไร้ชีวิตเรียบร้อยแล้วแม้ร่างกายของเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บใดๆแต่ถ้าหากห้วงจิตวิญญาณระเบิดไปแล้วแน่นอนว่าชะตากรรมของเขาย่อมมีแต่ความตายเป็นอย่างไรบ้างจักรพรรดินีเอ่ยถามด้วยสีหน้าจริงจังหลิงฮั่นพยักหน้าข้าได้ข้อมูลมาบางส่วนแต่ขอบเขตของเรื่องนี้บางทีมันอาจจะเกินความสามารถของเราหมายความว่ายังไงเงาหนึ่งปรากฏตัวอย่างเงียบเชียบคนผู้นี้ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากหวีไหหลงหลิงฮั่นครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งเขารู้สึกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่ปัญหาที่เขาสามารถแก้ไขได้และจำเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากราชานิรันดร์จากความทรงจำของซวงซื่อทำให้เขารับรู้ว่าเขตสงครามนิรันดร์บรรพกาลสมควรที่จะมีแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกอยู่ซึ่งที่นั่นขุมอำนาจมืดได้กำลังพยายามดูดซับแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกโดยมีปรมาจารย์อย่างเจ้ามังกรทมิฬทำหน้าที่เฝ้าดูสถานการณ์อยู่บนเกาะร้างที่มีแก่นกำเนิดสวรรค์และโลกเองก็มีคนคอยควบคุมสถานการณ์อยู่เช่นกันเพียงแต่คนคุมที่ว่านั้นเป็นปรมาจารย์ที่มีพลังอยู่ในระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้หรือระดับก้าวบัวบานเท่านั้นผิดกับเขตสงครามนิรันดร์บรรพกาลที่คนควบคุมสถานการณ์คือตัวตนระดับราชานิรันดร์หลิงฮั่นครุ่นคิดก่อนจะกล่าวผู้อาวุโสรู้จักผู้ฝึกตนที่ฝึกฝนรูปแบบทักษะบ่มเพาะที่แตกต่างกับเราหรือไม่คนเหล่านั้นใช้ดอกบัวในการบ่งชี้ระดับพลังของตัวเองอ๋อ วีไฮหลงเผยสีหน้าประหลาดใจ เด็กหนุ่มผู้นี้พูดเรื่องไร้สาระอะไรอยู่ ภายใต้ข้อจำกัดของสวรรค์และโลก ทุกคนย่อมต้องทำตามกฎของสวรรค์ ในยุทธภพนี้มีรูปแบบเฉพาะพลังอื่นอยู่ได้อย่างไร หลิงฮั่นเองก็ประหลาดใจเล็กน้อยที่วีไฮหลงไม่รู้ว่ามีรูปแบบบ่มเพาะพลังที่แตกต่างอยู่ด้วย แม้แต่ราชานิรันดร์ขั้นสี่ก็ยังไม่รู้เรื่องนี้อยู่นั้นหรอ ฮะ ไม่ต้องไปพูดกับนางให้เสียเวลาหรอก หูนิ้วเอามือทั้งสองเท้าเอว สตรีอัปลักษณ์ นิ่วขอสั่งให้เจ้าไปเรียกรวมตัวปรมาจารย์มาเดี๋ยวนี้ นิ่วจะทำสงคราม วีไฮหลงยิ้มอย่างขมขื่นและส่ายหัว ตอนนี้ตำหนักมัจฉาวายุภักษ์กำลังถูกตำหนักมหาสมุทรสี่ทิศกดขี่อย่างหนัก โดยที่ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือตาย ในสภาพแบบนี้จะยังสามารถเรียกปรมาจารย์มารวมตัวกันได้ยังไง อันที่จริงแค่นางเป็นราชานิรันดร์ขั้นสี่ที่ปลีกตัวออกมา ก็ถือว่าทำให้การคุ้มกันของตำหนักมัจฉาวายุภักษ์ลดลงอย่างมากแล้ว หรือพวกเราทำได้เพียงแค่ต้องพึ่งพาพลังของตัวเองเท่านั้นสินะ หลิงฮั่นพึมพำ ยังมีเสี่ยวกูอีกคน จักรพรรดินีกล่าวเตือน หลิงฮั่นพยักหน้า ถึงแม้เสี่ยวกูจะดูพึ่งพาไม่ได้ แต่พลังของมันก็ทรงพลังมาก ในสภาพปกติมันมีพลังต่อสู้เทียบได้กับตัวตนระดับข้ามผ่านต้นกำเนิดแท้อย่างแท้จริง แต่เมื่อแท่งกระดูกปรากฏออกมา มันสามารถต่อสู้ทัดเทียมได้แม้กระทั่งราชานิรันดร์ ถ้างั้นร้อยเสี่ยวกูกลับมาก่อน แล้วพวกเราค่อยวางแผนกัน